สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะฮะหลังจากคลิปที่แล้วแล้วครับ ที่เราพาชมคันนี้ไปนะฮะซีรีส์คันนี้ นะ ซึ่งถ้าใครติดตามมาครับจะรู้ว่าคันนี้นี่คือคันสีน้ำเงิน คันเก่าคันเดิม คันที่ถูกไฟไหม้ของเสี่ยสรรนะครับสันพาซิ่งนะครับเออ วันนี้นะครับเสี่ยสรรก็ได้เปิดร้านขายของแต่งนะฮะก็วันนี้นะฮะ เรามาที่ร้านแล้วเราก็จะพามาชมกันว่าที่ร้านเสี่ยสรรนี่มีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรเด็ดบ้างนะ โอ้โหนี่ของแต่งกันลานตามากทุกคนทุกอย่างทุกสิ่งที่ต้องการอยู่ที่หมดเลย มีแสนหมดแสนนะบอกเลย นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับบังฝุ่นนะฮะ โอ้โหบังฝุ่น เผื่อใครหาบังฝุ่นอยู่นะครับ ร้านนี้นะครับอยู่ตรงนี้ ตรงข้ามปั๊มพีทีนะครับ ตรงโน้นนี่ คือสามแยกเครื่องบินเส้นบางเลนนะครับซึ่งกำแพงแสนบางเลน โอเคสวัสดีครับพี่สัน
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคแนะนำสินค้าร้านครับพี่มีอะไรบ้างฮะ
อ่า ก็มียางบังฝุ่นครับผม
ครับ
มีทุกขนาดทุกไซส์
อืม
ที่วัยรุ่นชอบ
อันนี้นี่สามารถส่งแบบพวกขนส่งเอกชนได้พี่พวกเคอรี่เคอรี่ได้
ได้ครับผมได้
อืม
ราคาก็มิตรภาพเล้าๆสำหรับอ่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ที่ร้านนี้ก็จะขายถูกเป็นพิเศษ
อืม อืมเข้าใจตามแบบ
ครับผมหรือว่าจะนำรถเข้ามาติดตั้งที่ร้านนะครับ
เศรษฐกิจไปเนาะ
เรามีทั้งท่อซิ่งนะครับหม้อก๋วยเตี๋ยวซิ่ง
ครับ
แล้วก็ติดตั้งบังฝุ่นหรือว่าจะเราไฟเต็มชุดนะครับ ที่ร้านนี้รับจัดส่งทั้งหมดเลยครับ
เอามาที่ร้านได้เลยจบหมดแน่นอน
ครับผมครับผม
อืมนี่นะฮะ
ก็จะพาดูสินค้าในร้าน อันนี้ก็จะเป็นโซนขากระจกครับ
โอ้เพียบ
ขากระจกมีทุกรุ่นครับดัดเองครับ
สแตนเลส
กันเลขแท้สามสี่
สามจุดสี่ด้วยโอ้ หมดห่วงเรื่องนี้แน่นอนของดีครับ อันนี้ก็กันชนของสามหก
ใช่ครับกันชนสามร้อยหก แล้วก็จะเป็นขาดไม่ได้ก็คือปลอกหุ้มพวงมาลัย
อืม โอ้โห
ตัวนี้จะคล้ายๆญี่ปุ่น แล้วก็
ตายญี่ปุ่น
ราคาเล้าๆสองร้อยกว่าบาท
โอ้ ไม่แรงเลย
ครับผม ใช่ราคาจับต้องได้ครับ
หลายมีหลายสีมาก
งานสวย
เนี่ยฮะดูครับ ยาวมากตั้งแต่ฝั่งโน้นถึงฝั่งเนี้ย รวมพวงมาลัย โหนี่ก็เพียบเลยตุ๊กตา
ครับผมก็ตัวนี้ก็ปกติ ราคาดั้งเดิมขายอยู่สองร้อยห้าสิบตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ตัวละร้อยห้าสิบบาท
ครับ ร้อยห้าสิบบาทเอง
อ่าร้อยห้าสิบ
โอ้โห อันนี้กี่นิ้วครับนี่
อันนี้สิบเจ็ดนิ้วครับ
เจ็ดนิ้ว
ครับผม
โหต้องโดนแล้วต้องโดนแล้ววันนี้นะ
จับต้องได้ครับร้านสอสั่นครับผม
อืม
ฝากไว้ด้วย
จัดไปอ่ะมาดู ฝั่งนี้ แต่ด่วน
อันนี้คือแต่ด้วนครับ
ครับ
แต่ด้วน อ่าเปลี่ยนฟิล์มแล้วราคา พันเก้า
อ๋อนี่คือโมแล้ว
ใช่ครับเปลี่ยนฟิล์มแล้วครับ
โอ้โหสองปากนะครับ
อ่าจับต้องได้ครับ
ยาชิดะ
แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่น
ครับ
พวงละร้อยเดียว
ร้อยเดียว
อ่าขอบคุณพวงมาลัยพวงละร้อย
สามารถส่งเคอรี่ได้
ได้ครับ จัดส่งได้
แจ๋ว
ถ้าลูกค้าถูกใจ
อืม
แล้วก็เป็นท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ราคาปกติใบละหกร้อยหน้าแปดแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นสี่ร้อยบาทครับ
สี่ร้อยบาท
ครับผมใบละสี่ร้อยบาท
โอ้โห
อันนี้คือร้านต่อจัด
อ่า ใบแบบไหนครับที่ว่าใส่กับคันนี้อยู่เสียงดังดีมาก
อ่า ที่ใส่คันนี้อยู่คือใบยาวครับใบยาวด้านนู้นครับ
ใบยาว อ๋อใบนี้เนาะ
ใช่ อันนี้คือจะใส่เฉพาะพวกร้อยสามร้อยหกที่ใส่ได้
อืม อ๋อแบบ
มีคันนี้คันเดียว ที่ใส่
แล้วเสียงดังดีมาก
ครับผมมันจะยาวครับดุ
อืม จริง
ติดตั้งยากนิดนึงครับ
อืม
แต่ไม่เกินใจครับผม
คือแบบใบมันใหญ่ใช่ไหมพี่
ใช่ใครที่ต้องการก็มาได้เลย
จัดไป
ครับผม
โอ้โหแล้วแบบมีหลายมีหลายแบบมากท่อตัวเองก็มี
ครับท่อเอสมีท่อเรียงมี
อืม อ๋อเห็นมีใบใหญ่ด้วยพี่
ครับผมใบใหญ่ก็มีมองเขียว ลองดูด้านในครับ
ไปไปชมกันครับ โอ้โหใบใหญ่กี่นิ้วพี่เนี่ย
อันนี้ยี่สิบนิ้วครับ
ยี่สิบนิ้ว
ยี่สิบนิ้ว
โอ้โห
อันนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่ครับ ราคาพันห้าร้อยบาท
พันห้า
ครับผมจากสองพันห้า
พันหนึ่งส่วนต่างหนึ่งพันบาท
อ่าหนึ่งพันบาทครับ
โอ้โห ใบขนาดนี้นี่ส่งเคอรี่ไหวไหมครับส่งได้ไหมฮะ
อ่าได้ครับแต่ว่าค่าขนส่งมันจะนิดหนึ่ง
บอก บอกตาม
นิดหนึ่ง
อืม
ปกติสองพันห้าราคาเหลือพันห้าร้อยบาท
อืมแต่คุณภาพงานดีแน่นอน
เนียบๆครับสวยๆการเชื่อมกันอะไรสวยครับผม
เนี่ยเนียนๆเลย เนียนๆเลยฮะ ต้องโดนต้องโดน แล้วก็
ก็มีทุกอย่างครับมีราวไฟมีคัตคา
ครับ
มีโครงหลังคาคือที่ร้านจะเน้นเป็นงานเหล็กคุณภาพสามศูนย์สี่แล้วก็หนา หนึ่งจุดสอง มิล
เน้นของดีไว้ก่อนนะพี่เนาะ
ครับผมสองมิลครับ
อืม โอเคโอ้อันนี้แบบ อันนี้ก็มีด้วย
ครับผม
อันนี้คือก็คือแบบเอาไปสามารถสวมต่อกับแป๊บได้เลย
ได้เลยครับสวมได้เลยครับ ก็ใส่ได้ทั้งหมดสามร้อยหกซีรีส์
ครับ
หกล้อสิบล้อใส่ได้ทุกรุ่นเลยครับ
อืม ไอ้ยะ เหมาะมากเหมาะมาก อ๋อนี่มีโครงหลังคาด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าใช่ครับผม โครงราคาเต็มหัวก็ราคาเบาๆครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ยังโครงเต็มหัวตัวนี้สามพันบาท
สามพันกว่าบาท
ครับผม เต็มหัวครับ
สตาร์ทเริ่มต้นสามพันนะครับกันราคาโครงบนหัวเก๋งนะ
ครับ เต็มหัวครับ มีทุกรุ่นครับ มีทุกรุ่น
อืม ทุกรุ่นด้วยหกล้อหัวแบบไม่มีแคปก็มี
ครับผม มีครับ
จัดไป
ที่นี่มีทุกอย่าง
อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรพี่คาดหน้าผาก
อ่าอันนี้เราค่าราคาครับ
อืม
ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาท
สตาร์ทพันห้า
ครับพันหนึ่งพันห้าร้อยบาท
โอ้ พันห้านะครับ อ๋อนี่เป็นของหกล้อเมกา
อ่าเดก้าครับ
อืมเป็นตัวแบบไม่มีแคปแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับมีครับมีทุกรุ่นครับ
โอ้
ก็ผลิตกันเองทำกันเองครับ
โอเค
ราคาก็จะเล้าๆคุยกันได้
อืม ไอ้ยะมาชม
ตอนตอนก่อนนี้เราชอบแต่งรถ อ่าก็ไปแต่งร้านอื่นมาหมดไปไม่รู้กี่แสนแต่งไปแต่งมาก็เลยมีแนวคิดว่าเอ้ยทำเองดีกว่า
ครับ ครับ
ก็เลยหันมาตอนก่อนผมเป็นเสียพระเสียสั่นพระซิ่ง
ครับใช่เลย
ครับผม ก็เลิกจากขายผ้ามาสามปีแล้ว
อืม
มายืนในวงการอะไร
ครับ
ครับผมตอนนี้ก็คือ รู้เรียนรู้ทุกอย่างแล้วทำได้ทุกอย่าง
อืม
กับงานสแตนเลส รับติดตั้งงานดีมีคุณภาพมีรับประกันงานหกเดือน
ครับอ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นไฟช็อตไฟขาดหรือท่อแตกไปติดลมท่อยุบเปลี่ยนฟรีครับ
ประกันหกเดือน
ครับผมหกเดือนเนี่ยไปใช้ยังไงก็ได้ใช้ให้พังครับ
โอ้
หกเดือนเปลี่ยนฟรีครับ
โห คุ้มมาก สุดๆโอ้โหมีประกันด้วยนะครับประเด็นโอ้โหสุดยอดมาก
<laughs> ครับผม
นี่นะฮะ แล้วก็ เอ๊ะอันนั้นจะเป็นอ๋อคือ อ๋อมองแวบเหมือนนึกว่าท่อหัวลากอ๋อนี่คือเป็น ตัว กันศาสตร์ใช่ไหมครับ
อ่ากันศาสตร์ครับ
อืม
กันศาสตร์ก็มีครับด้านหน้าเยอะ
ป่ะ
หน้าเยอะเยอะเลยครับ
อันนี้คืออะไรครับพี่
อ่า
ได้สิ
แป๊บแป๊บกันชนครับ
อ๋อกันชน
โอลี่ก็อะไรมี ทุกอย่างเลยครับของตรงนี้เยอะมาก
นี่อ๋อพัดลมก็มีครับพัดลมครับ
งานเปิดไฟหน่อย อันนี้เป็นงานกันศาสตร์
โอ้กันศาสตร์นะฮะ เพียบ
ครับผม แล้วก็ งานน็อตล้อครับ แฟนตาซี ตัวนี้ เพื่อนสิบล้อชอบครับและราคาเบาๆครับ
เท่าไหร่ครับ
แพ็คละร้อยยี่สิบบาท
โอ้โห ไม่แรงเลย
ราคาเบาๆครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ คิดถึงการแต่งรถคิดถึงซอสั้นครับ
เรื่องราคานี่ตอบโจทย์ให้เลย
ครับผม
เศรษฐกิจค่อยดีครับ ทำอะไรก็ต้องประหยัดหน่อยนี่นะฮะเศรษฐกิจจัดให้ครับของดีมีคุณภาพราคาถูกแน่นอน เนี่ย หลายแบบเลยนี่ นี่ก็มี
ครับอ่าอันนี้เป็นกระจกนาซาครับ
ครับ
ของตลาดอยู่ราคาร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบ
แต่ที่นี่โปรโมชั่นร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ครับบาทละร้อยเดียว
โอ้โห
ครับผม จับต้องได้
ถูกมาก <laughs> ราคาโอ้โห
ครับผม
นี่นะฮะอาซ่า ร้อยเดียวนะครับโปรโมชั่นครับ ต้องรีบจัดนะฮะ นี่อ๋ออันนี้จะเป็นเสียง
อ่าอันนี้จะเป็น เสียงญี่ปุ่น กับเสียงโดเรมอน อันนี้ก็ราคาปกติ
อ๋อ
สี่ร้อยเหลือราคา
ครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
อืม
ช่วงนี้จะมีโปร
จากสี่ร้อยเหลือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับลดมาร้อยห้าสิบ โอ้นี่อันนี้ก็อันนี้หุ้มหัวเกียร์ใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับ เกียร์
อืม ของเยอะมาก ไอ้เหี้ยอ่ะ
อ่าแถบนี้ก็จะเป็นโซนไฟท้าย
ครับ
ทุกรุ่น
โห เพียบ
โซนไฟท้ายครับ
อืม
อ่าตัวนี้จะมาเป็นแนวสปอตไลท์รถบัส เดี๋ยวจะขึ้นคันสีชมพูครับเปลี่ยนจากดวงนั้นลงเอาชุดนี้ขึ้นทั้งชุดเลย
อืม อืม
ตัวนี้สวยครับ
สวยพี่สวยใช่อ๋อนี่มี
ครับผม
หลอดสีฟ้า
ใช่ เป็นหกนิ้ว
อืมอันนี้เป็นหลอดไฟฟ้าข้างในคือเป็นไฟหรี่ใช่ไหม
เป็นเป็นไฟรีแล้วก็ไฟ stop stop สูงได้
อ๋อ ไฟท้ายนะครับ
มากมายครับ
นี่ไฟท้ายอะ หลายแบบมาก อ๋อนี่เป็นลายเกล็ดปลาเลยนี่หว่าเป็นกรอบเลยลายเกล็ดปลาเลยครับ โอ้โหเด็ดจัด เนี่ยประมาณนี้
อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายที่วัยรุ่นชอบ สำหรับ อ่าวัยรุ่นที่ติดบังฝุ่น ตัวลูกใหญ่ๆ
วัยรุ่นเม็ดยี่
อ่าใช่ครับ
<laughs> นี่
ที่ร้านมีโปรโมชั่นคู่ละหนึ่งพันบาทนะครับ
คูละพัน
ใช่คู่ละพันเดียว
พิเศษเลยครับ อันนี้ก็ ไฟเลี้ยวก็เป็นไฟวิ่งใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับเลี้ยววิ่งครับ
อืม
แล้วก็มีถอยมีรีมีเบรกอยู่ในดวงเดียวกัน
อืม อันนี้ก็เหมือนกัน
อ่าแต่ตัวนี้จะราคาเบาๆครับสำหรับคนงบน้อย
ครับ
คู่ละห้าร้อยบาท
คูละห้าร้อย
ครับผม
โอ้โห
ของของดีและถูกมีอยู่จริงครับ ที่ร้านผมนะครับ
ต้อง ต้องที่นี่นะฮะ
สอสรรค์อะไหล่แต่งครับผม คืนนี้
การันตี
อย่าพลาดอ่าอย่าพลาดจะพาไปดูกันติดตั้งรถครับ
<laughs> ไป อ๋อนี่มีลูกค้ามาหนึ่งคัน
ครับผม
อืมไปไปชมกันฮะ
คันนี้จอดรอคิวอยู่ครับ
คันนี้จากอู่ช่างเอใช่ไหมครับ
ใช่ครับอู่ช่างเอครับ
อืม
แล้วก็ฝากงานร้านอู่ช่างเอเลยนะครับงานดีมีคุณภาพไม่ว่าจะต่อซ้ำหรือทำสี่นะครับเพราะปะพุกพระพุกนะครับ
ครับ ครับ
อู่ช่างเอนะครับ
ซึ่งคันนี้
การันตีได้เลยเพราะว่าอันนี้ก็ไปใช้บริการมาประทับใจครับ
การันตีจากคันนี้
พูดได้คำเดียวว่าประทับใจกับงานอู่ช่างเอครับ
คน
งานดีจริงๆสุดครับ
งานสวย ใช่
ครับผม
งานเขาแบบทำดีเลยครับ
ครับ
สวยเลยคันนี้นี่มีทำอะไรบ้างครับคันนี้
ใช่อันนี้ ใส่เต็มชุดเลยครับมาแต่งหน้าเต็มชุดเลยสีก็ออกมาจากอู่ทั้งเอนะครับ
ครับ
อันนี้อู่ทั้งเอจัดส่งมา ที่ร้านก็จะมีติดตั้งไฟนะครับสปอตไลท์แล้วก็งานบังฝุ่นนะครับ เต็มหน้า
อืม
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งครับ
ครับ
คันนี้ก็เพิ่งจะเข้าเข้ามานะครับ
ดำ
อันนี้นะครับอ่าเราจะมาคุยกันราคานะครับอันนี้มีสปอตไลท์หนึ่งชั้นนะครับแล้วก็ข้างบน
ครับ ครับ
สามชั้น
สามชั้น
ข้างบนสามชั้นนะครับ แล้วก็ชุดกระจก
ครับ
เต็มชุดนะครับซ้ายขวา แล้วก็มี ตุ๊กตา
ครับ
หนึ่งชุด แล้วก็บังฝุ่น เต็มนะครับ แล้วก็ติดตั้งท่อนะครับ คันนี้มี โปรโมชั่นค่าติดตั้งทั้งหมดนะครับ ค่าของและค่าติดตั้งในราคา สี่หมื่นห้าพัน ครับผม
สี่หมื่นห้า
ครับ คือจัดชุดยกคันนะครับ
สี่หมื่น
เต็มเต็ม step นะครับ
สี่หมื่นห้านี่คือทั้งคันนะครับตั้งแต่ท่อจนถึงไฟหน้าแล้วบังฝุ่นด้วยพี่บังฝุ่นด้วยโอ้โหโคตรคุ้มครับราคานี้คุ้มมาก
ทั้งคันครับ ใช่ครับ
โอ้โห ได้เยอะเลยนะครับ
ก็ช่วงนี้ก็คือ ร้านสอสรรค์ก็ตอบโจทย์ลูกค้า ในราคา
อืม
ที่ว่าถูกจับต้องได้ในช่วงที่ว่าเศรษฐกิจช่วงโควิด
เศรษฐกิจ ใช่ ใช่เศรษฐกิจก็แย่ครับทีนี้
อ่า ตอนก่อนเออเศรษฐกิจดีราคาก็จะว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ช่วงนี้
ใช่
พี่น้องก็ การเงินก็แย่ๆครับค่าน้ำมันก็ขึ้น
แย่ ใช่ ใช่
ชาวรถบรรทุกก็น้ำมันก็แพงอ่า มันก็น้อยลงนะ
ใช่
ปัจจัยก็น้อยลงทีนี้เราก็อ่ามามีแนวคิดว่า
ครับ
ทำยังไง เพื่อให้ไปด้วยกันได้เราไปได้พี่น้องไปได้เราก็ปรับราคา
อืม อืม
drop ลงมา
ครับ
จากช่างประมาณสักสิบคนก็เหลือประมาณสองสามคนก็ทำกันเอง
ครับ อืม
ยืดเวลางานออกไปนิดนึง เพื่อ drop ราคาของให้มันถูกลงครับผม
โอ้โห
สวยครับการติดตั้งสวยมากครับ
ก็
อันนี้คือย้อยท้องช้างครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ
รถเพชรใช่ไหมครับวันนี้
ฮะ
รถเพชรบุรี
ใช่ใช่ครับ
เจ้าของคือครับใครเรารู้ไหมครับ
เฮียเปา
อ๋ออ๋อแล้วร้านส่งมาแต่ร้านส่งมา
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ย
เดือนหนึ่งมีให้ทำอยู่ประมาณเดือนละยี่สิบคัน
ยี่สิบคัน
ครับผม ทำส่งให้เขาเดือนละยี่สิบคัน
อืม อ๋อพี่เปา
ครับ
เมื่อก่อนพี่เปานี่แกรู้สึกว่าแกใช้แบบบังฝุ่นแบบเพชรลายอ๋อเดี๋ยวนี้มาในนี้ อ๋อแดงว่าแกจัดสเปคตามที่ลูกค้าสั่งแน่
ก็ รักกันเหมือนพี่น้องกันเนี่ยเปา
ๆอ๋อ
ครับผม
นี่นะฮะ
แต่ตรงทั้งคันนะคันนี้ มีโครงหลังคาเต็มมีทุกอย่างอ่ะ
ครับ จบที่สี่หมื่น
สี่หมื่นห้าพันบาท อย่างรอไปเลย
โหราคานี้นี่ถ้าเกิด ยิ่งเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้นี่แบบงานราคาก็ถูกลงนะครับน้ำมันก็แพงแต่บางคนก็แบบอยากแต่งรถแต่แบบบางทีราคางานก็ไม่ค่อยเป็นใจมาร้านนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ พร้อมติดตั้ง
ครับผม
ได้เลย
พร้อมติดตั้งทั้งคันครับพร้อมค่าแรงพร้อมทุกอย่างพร้อมค่าของนะครับจบที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
รอออกไปเลยครับ
โอ้โคตรคุ้มครับราคานี้เอาจริง หล่อๆเลย นะครับก็อันนี้ช่างก็พร้อมติดตั้งเลยนะครับอ๋ออันนี้รู้สึกว่าจะมี
อ่าอันนี้จะเป็นของใส่รถช่างเอกครับ
คอก อ๋อ
ก็คือคานาภาค เต็มหัว
อืม นี่นะ
แล้วเราก็มีโปรโมชั่นของสิบล้อนะครับ
ครับ
สิบล้อก็งานจะยิ่งใหญ่กว่านี้นิดนึง ก็เพิ่มอีกห้าพันบาทครับ
อืม
สิบล้อนะครับจัดทรงเต็มๆนะครับ
ครับ
ที่นี่ห้าหมื่นบาทครับ
อ๋ออ่าหมายถึงว่าจะทรงแบบคันนี้
ครับเต็มๆเลยครับสิบล้อ
ห้าหมื่นบาท ก็เป็นพวกสามหกพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
สามหก
เต็มลำเลยครับ
วิกเตอร์ อ๋อนี่เห็นมีไฟนีออนด้วยใช่ไหมครับพี่
ครับผมอ่าไฟดีออนครับ
ครับ
ราคาก็อยู่ที่ดวงละร้อยเดียวครับผม
หนึ่งร้อยบาท
ครับ
แต่อันนี้คือเขาแบบเป็นพลาสติกใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับ
ก็สามารถตัดงอได้
ได้มันก็ได้ครับแต่ได้ไม่เยอะ
อืมแต่ก็แต่ก็ไม่ต้องกลัวแตกแน่นอน
ได้ ครับผมไม่แตกครับเป็นพลาสติกอ่อน
อันนี้มีสีอะไรบ้างครับพี่
มีทุกสีเลยครับอ่าแดง
ครับ
แล้วก็สีไอบู
ครับ
สีน้ำเงิน
ครับ
ชมพูม่วง ฟ้ามีหมด
อืม
ครับผมมีทุกสี
ครบทุกสีเลยนะครับ
เรียกว่า คิดถึงอะไรแต่งมาร้านผมเนี่ย มีทุกอย่างครับผม ไม่ควรพลาดจริง
จริงมีครบเลยครับ
ๆครับผม
มาหนึ่งคันนี่คือแบบเท่แน่นอน
ครับเทพเลยครับ
ไป
ราคาเบาๆด้วยตอนนี้
อืมราคาเป็นแรงครับเพราะว่าอย่างที่เห็นครับว่าราคาหลายหลายราคาหลายตัวนี่คือแบบ ราคาโปรโมชั่นเยอะมากตอนนี้
อ่าเราจะมาคุยอ่าท่อ เอส นะครับ
ครับ
ท่อ เอส ตัวนี้จะเป็นสีลุ้งนะครับสดสวยนะครับ
ครับ
สวยมากนะครับ
โอ้ สวยพี่สวยใช่
ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทแต่ว่าตอนนี้มาซื้อได้ที่ร้านผมนะครับ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ
พันสี่
ใช่ตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับผม
สุด คุ้มมาก
ขากระจกก็ อันนี้จะเป็นขากระจกนะครับ
ๆครับ
มีทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับเลขสามศูนย์สี่แท้
ครับ
หนา หนึ่งจุดห้า มิล
หนึ่งจุดห้ามิล
อ่าครับ ราคาคู่ละ หนึ่งพัน บาท
คูละพัน
ครับผม
ไม่
คู่ละพัน
ใช้แบบทนลืมๆเลยคู่ละพันนะครับเพียงแค่คู่ละพันบาท
ต่ำกว่าห้าร้อยคู่ครับ
หนึ่งพันบาทนี่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่แค่ข้างเดียวนะหนึ่งคู่นะครับ หนึ่งคู่ก็สองข้างนะ โคตรคุ้มอ่ะ ต้องจัดครับต้องจัด ถ้าเกิดใครอยู่ไกลนะครับสามารถสั่งผ่านมีเพจไหมครับพี่
ครับผมสอสรรค์อะไหล่แต่งครับ
ชื่อเพจ ครับผมก็สามารถไม่ว่าจะเก็บปลายทางได้ไหม
ได้ครับผม
สามารถจ่ายปลายทางได้นะครับแล้วก็หรือว่าโอนก็ได้นะแล้วแต่สะดวกเลย เพียงแค่กดสั่งที่บ้านของก็พร้อมถึงมือมือคุณทันทีเลย
แต่ว่าถ้าติดต่อสอสรรค์ไม่ได้ก็ติดต่อ แอดมินได้ <laughs> ครับผม
หรือที่เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับแปดหนึ่งเก้าห้าเก้าห้าหกครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
Facebook ก็ชื่อ
คือสอสรรค์อะไหล่แต่งครับผม
ครับผมร้านอยู่ตรงไหนครับพี่
ร้านอยู่เส้นกำแพงแสนบางเลนครับอยู่
ครับ
ตรงที่มีเครื่องบินลำใหญ่ จำง่ายๆเครื่องบินลำใหญ่ครับตรงข้ามกับปั๊ม พี ที ที ลำลูกบัว
นี่นะฮะ ตรงข้ามกับปั๊มพีทีนะฮะ ตรงนู้นนี่ก็เป็นแยกสับแยกเครื่องบินนะ ง่ายๆ